โอ้โห สงสัยเมื่อกี้เราสลบไป แล้วนี่เราตื่นมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยแล้วนั่นใครกันเนี่ยนั่นมันรุ่นน้องคนก่อนหน้านี้นี่นาแล้วอะไรตกอยู่ข้างๆใส่หัวใจกลับเข้าไปแล้ว โอ้โหแล้วน้องเขากลับขึ้นมาพูดได้เฉยเลย รุ่นพี่นั่นรุ่นพี่ใช่ไหมคะ อ่ะใช่พี่เองหนูรู้มาโดยตลอดว่าพี่จะกลับมาหาหนูเธอรู้ได้ยังไงจริงๆแล้วฉันก็เหมือนจะโดนลักพาตัวมาแล้วนะ เดี๋ยวหนูจะช่วยรุ่นพี่ขโมยกุญแจกลับมาเราจะได้หนีไปจากที่นี่ด้วยกันเอาดีมาฟังดูดีถ้างั้นเราไปออกตามหากุญแจกันดีกว่าน้องเราจะได้ไปจากที่นี่กันเนาะ เอาแล้วทำไมน้องไม่ตามมาล่ะรุ่นพี่คะหนูวิ่งไม่ได้ถ้าหนูไม่มีเท้าเอา แล้วเท้าหนูไปไหนอะ ต้องไปตามหาเท้าให้น้องเขาก่อนสินะ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่แหละไป น้องไซโกจังพี่ได้เท้าน้องมาแล้วอ่ะอันนี้อ่ะเอาไปต่อเท้านะ เอาบอกให้เอาไปต่อเท้าเอาไปกินเฉยเฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง น้องอย่ามัวแต่กินข้างหลังหลังเข้าแล้วยังไงดีผลักได้ไหมเอ้ยผลักได้ผลักได้เอ้ยอย่ามายุ่งกับน้องไซโกะนะหนีเร็วน้อง น้องต้องวิ่งครับน้องต้องวิ่งเร็วเดี๋ยวพี่ล่อให้วิ่งก่อนนะวิ่งโอ้โหตามด้วย โอ้ย เอาไงดีโอ้ยยังตามไม่เลิก วิ่งเร็ววิ่งเร็วน้องแทงให้พี่หน่อย รับแทนพี่ที อุ้ยยังโอ้โหวิ่งหนีมาขนาดนี้น่าจะรอดแล้วล่ะ เอาแล้วนั่นลูกตาวิ่งหนีมาเจอตาเฉยน้องไซโกจังพี่มีของขวัญจะให้ นี่มาพอดีเลยทีนี้แหละน้องจะได้เห็นพี่อยู่ในสายตาสักทีอ่ะเอาไปใส่โอ้โหมันตามมาไม่เลิกเดี๋ยวน้องกระหลังอย่าพึ่งห่วงตาโอ้โหโดนแทง น้องหลับไปก่อนนะเดี๋ยวพี่กลับมาหาตอนนี้พี่ขอวิ่งก่อนเราน่าจะต้องหาชิ้นส่วนของร่างกายน้องเขาให้ครบนะครับอ้าวแล้วนี่เจอเท้าของน้องเขาแล้วหวังว่าน้องเขาคงจะไม่กินอีกนะโอ้ยโดนมาตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ วิ่งเขาวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน น้องไซโกจังอยู่ไหน พี่เอาเท้ามาให้แล้ว แต่น้องอย่ากินอีกนะโอ้โหตามไม่เลิกโอ๊ย เลิกตามสักทียายบ้าเอ้ย เอาแล้วน้องเขาเป็นอะไรนะ น้องไซโกจัง ลุกขึ้นมาก่อน อ่ะเอานี่ พี่ขอยัดให้เลยแล้วกันนะไม่ส่งให้กับมือแล้วเดี๋ยวน้องเอาไปกินอีกน้องบอกว่าน้องหิวอะ เอาน้องเขาเดินเข้าไปหยิบลูกตาเอง เดินทำงานเองก็ได้นะก็เก่งดี อย่าเพิ่งหิวน้องตอนนี้เราต้องวิ่งก่อนนู่นจะกินนะไปกินไอ้นี่เนี่ยมากินไอ้นี่เนี่ยมา กูต้องวิ่งอีกแล้วสินะกูแต่โอ๊ย ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วเฮ้ย เอา โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาตกแมปเฉย ตกแมปเฉย เอาแล้วไงต่ออ่ะต้องเริ่มเล่นใหม่สินะ พี่ได้มือมาให้น้องแล้ว ไหนน้องอยู่ไหน อ้าวแล้วน้องง่วงเหรอครับน้องไซโกะมานอนทำอะไรตรงเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รอจนกว่าว่าน้องจะตื่นขึ้นมาแล้วกันนะเดี๋ยวพี่นอนเฝ้าให้เอ้ยเดี๋ยวพี่ยืนเฝ้าให้ ตราบใดที่เธอคนนั้นไม่มานะ อ่ะ นี่จ้ะ เอาไปต่อซะ แล้วก็อย่ากินล่ะ มีกระโดดดีใจด้วย อันนี้รูปหัวน้องเขาได้ด้วย เด็กดีเด็กดีน้องไซโกะจังเด็กดีเก่งที่สุดเลยเอ้ยหัวหลุด โอ้โหแล้วพูดได้ด้วยเอาหยิบขึ้นมาก่อน อย่าพึ่งน้องอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเดินตามอย่างนั้นมันสยองเอาหัวกลับไปใส่ก่อนนะ โอ้สะดุ้งเลย ยังหิวอยู่อีกโอ้อดทนนิดนึงนะ อดทนนิดนึงเดี๋ยวเราจะออกไปจากที่นี่กันเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงชาบู ป่ะ นึกอะไรสนุกสนุกออกแล้ว นี่เธอดูนี่สินี่คือหัวของน้องไซโกจังยังไงล่ะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ดูสิพูดได้ด้วย โอ้ย เขาจ้องเลยว่ะแต่เขาไม่ทำอะไรเรา โอ้แสดงว่าได้ผลอ่ะเอาหัวใส่กลับคืน <laughs> ช็อก ยืนช็อกอยู่ละสิ ไม่เป็นไรนะพี่ก็ช็อกเหมือนกันตอนที่พี่เจอเนี่ย นี่แน่ชอบแกล้งน้องไซโกจังใช่ไหมฮะ วิ่งหนีแล้ว น้องไซโกจังช่วยด้วยอ้าวนั่นไงกูว่าแล้ว อ่ะให้ไปหาของไปง้อน้องไซโกจังกันหน่อยละกันเมื่อกี้ใช้น้องเขาเป็นตัวล่อมา น้องไซโกจังพี่มีของมาให้ครับว่าเอ้ยทำไมต้องรุนแรงกับพี่ขนาดนั้นด้วยอ่ะ โอ้สงสัยน้องเขาจะโกรธนะโมโหหิวใช่ไหมน้อง พี่ขอโทษได้ไหมล่ะ เอ้ยเฮ้ยข้างหลังน้องอีบ้านี่มันมาอีกแล้วเฮ้ยระวังระวังน้อง เฮ้ย ดีดีดีจับไว้นะจับไว้ จับน้องไว้เดี๋ยวพี่จะขโมยกุญแจเอง จับไว้ อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อย อีกนิดเดียวโอเคได้กุญแจมาแล้วไปเราวิ่งไปจากที่นี่กันอุ้ย หนีแล้วเดี๋ยวพี่คนนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยได้กุญแจมาแล้ว เอาไงดีเดี๋ยวเราต้องหาทางออกนะตอนเนี้ย เราจะต้องหาทางออกให้เจอให้ได้ จำได้ว่าน้องเขาบอกว่าหิวเดี๋ยวหาของกินให้น้องเขาเพิ่มหน่อยแล้วกัน อ่ะนี่โอ้ย โอ้ยรุนแรงอีกแล้วอ่ะน้องอ่ะ โอเคไม่เป็นไร นะไป เอาน้องเดี๋ยวนี่พี่เองน้องโอ๊ยโอ้ยพี่เองน้องพี่เองเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ โอ้โหเกือบตาย โอ้โหหยิบกุญแจก่อน โอ้โหไม่ต้องมาบอกว่าพี่อร่อยเลย นะพี่เกือบตายเนี่ย โอ้ยไป โอ้โหไม่น่าไว้วางใจเลยในที่สุดก็เจอทางออกแล้วมารีบไปจากที่นี่กันดีกว่า เอาเร็วน้อง น้องจับไว้นะ จับโอ้ยโอ้ย แป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะไขกุญแจออกแล้วอีกนิดนึง โอ้โห น้องเขาจับขาไว้ว่า ถ่วงเวลาให้เราขั้นสุดๆเลย โอ้แล้วพี่เปิดประตูได้แล้วแล้วน้องล่ะจะตามพี่มาไหม โอ้ยน้องเขาบอกว่าให้เราหนีไปเลย ไม่นะพี่จะไปไม่ได้ถ้าไม่มีน้อง เรายิ้มอะไรเนี่ยโอ้โห อย่านะแกอย่านะ บังอาจอย่าโอ้ ไม่นะน้องไซโกจัง แต่พี่ว่า ถ้าเอาหัวใจกลับมาใส่ให้น้องน้องก็น่าจะกลับมามีชีวิต ใช่ไหม ใช่แหละ ใช่แหละเนาะ ถ้างั้น พี่ไปก่อนละกัน <laughs> เอาละครับก็จบไปแล้วกับเกม Saiko no Sutoka ในเวอร์ชั่นฮาโลวีนนะครับ โอ้โหก็ถือว่าเป็น มินิเกมที่ แฟนๆของน้องไซโกะจังน่าจะชอบกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนี่ก็ไปหาโหลดมาได้นะครับเกมเนี่ยสามารถเล่นในโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับใครที่เคยเล่นเกมนี้มาแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกประสบการณ์กันหน่อยนะครับว่าชอบหรือเปล่านะลองรีวิวกันให้ฟังหน่อยนะครับส่วนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีครับ